สอนให้ร่างกายกำจัดมะเร็งทำแบบนี้ครับ หลายคนถามผมว่าเอ๊ะมะเร็งมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากในร่างกายเองแล้วเราสามารถกำจัดมันออกไปได้ไหมผมอยากจะบอกว่าถ้ามันเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วมันกำจัดไม่ได้แล้วครับแต่ถ้ามันยังเริ่มเป็นเซลล์เล็กๆเกิดขึ้นในส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับมันยังพอสามารถแก้ไขได้นะครับแต่คำถามก็คือในเมื่อมันเป็นเซลล์เล็กๆเราเลยไม่มีอาการไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้ววิธีการที่สำคัญนะครับผมเคยพูดไว้ในคอร์สคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่าป้องกันมะเร็งนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะครับรู้ว่าจริงๆร่างกายของคนเราเนี่ยถ้ามีอาหารเหลือเฟือจนเกินไปอย่างเช่นเรากินข้าวแป้งน้ำตาลเยอะจนเกินไปจนร่างกายมีพลังงานเหลือเฟือร่างกายก็จะไม่เอาเซลล์เก่าๆที่มันกำลังจะกลายตัวเองไปเป็นมะเร็งเนี่ยมันก็จะปล่อยให้เซลล์พวกนี้ค่อยๆกลายไปเป็นมะเร็งมากขึ้นดังนั้นวิธีการก็คือเราสามารถกระตุ้นให้ร่างกายนะครับกำจัดเซลล์เหล่านี้ได้เองภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า autophagy นะครับ A U T O P H A G Y ซึ่งอันนี้ถ้าเราไปคุยกับหมอชะลอวัยกด Google ดูนะครับจะรู้เลยว่าคำนี้เป็นคำที่แบบแพร่หลายกันทั่วโลกมากเลยแล้วผมบอกว่าเทคนิคง่ายๆที่ผมพูดไว้ในคอร์สนะครับคือการที่เราต้องรู้ก่อนว่าถ้าจริงๆแล้วมื้อไหนที่เราสมควรจะต้องกินเราก็กินมื้อไหนที่เราสมควรจะต้องลดอาหารที่มีพลังงานสูงอย่างเช่นลดข้าวแป้งน้ำตาลลงเราก็สมควรลดและเราก็ไม่สมควรที่จะต้องกินอาหารมื้อดึกเกินความจำเป็นถ้ามื้อเย็นเราสามารถกินและให้มัน cover ได้ก็คือให้มันครอบคลุมได้จนถึงเช้าได้โดยที่ไม่ตื่นมาหิวกลางดึกแค่นั้นก็จะช่วยทำให้ร่างกายสามารถทำให้ระบบ autophagy นะครับหรือระบบการที่ไปกำจัดเซลล์เก่าเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับส่วนใครก็ตามอยากเรียนลึกๆมีอีกเป็นหลายแง่มุมมากๆเลยเป็นสิบแง่มุมเกี่ยวกับการวิธีการป้องกันมะเร็งก็สามารถเรียนคอร์สป้องกันมะเร็งได้สำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะครับก็พิมพ์ตัว C กับตัว F ซี เอฟ นะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บก็รอ Facebook ส่งลิงก์ให้ทาง Inbox แล้วคุณก็ไปคุยนะครับได้ราคาพิเศษนะครับกับทีมงานของผมได้เลยบอกว่าหมอทีมให้ราคาพิเศษเดี๋ยวเขาก็จะลดจากราคาเต็มรักทุกคนนะครับสำหรับคนที่ชอบไอเดียสุขภาพแบบนี้นะครับผมแนะนำว่าเราสามารถเจอกันทุกวันเลยจันทร์พุธศุกร์นะครับไม่เกินสามทุ่มผมจะมาไลฟ์ให้ความรู้หรือว่ารอดูคลิปก็ได้ครับผมก็จะมีคลิปแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับมาเล่าให้ฟังเพื่อทำให้คนไทยเนี่ยสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับขออวยพรทุกคนนะครับแล้วเจอกันนะครับในไลฟ์หรือในคลิปครับรักทุกคนสวัสดีครับ